กิจกรรมรอบกองไฟเพื่อสร้างความสามัคคี มีนายอธิพัฒน์ พุกเศรษฐี ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา เป็นประธานของกิจกรรมในค่ำคืนนี้ กิจกรรมรอบกองไฟถือเป็นกิจกรรมไฮไลท์ของค่ายเยาวชนลูกเสือวุฒิสภารุ่นที่ 1 ค่ะ โดยแต่ละกลุ่มจะต้องรวมพลังและทำการแสดง นอกจากนี้ภายในกิจกรรมยังมีการแสดงดนตรีสดให้เหล่าเยาวชนได้ร่วมกันสนุกสนานอีกด้วย
ในค่ำคืนนี้ได้มีการชุมนุมรอบกองไฟของพวกเรา เหล่าลูกเสือเนตรนารีค่ายลูกเสือวุฒิสภา ขอให้กิจกรรมรอบกองไฟในค่ำคืนนี้นะครับได้เป็น กองไฟที่หล่อหลอม หัวใจ ประชาธิปไตย ของพวกเรา หล่อหลอมคุณธรรม ทั้งเยาวชนเก่งดีมีจิตอาสา ที่เกิดมาจาก หัวใจของทุกคนนะครับ
ฟู ฟู เอากางเกงก็จะเลย ตรงไปตรงตรงไปตรง แบบโฟพี ลำออกมานอกทีวี ศิลปะการลำอย่างอ่อนช้อย เช็คซ้ายตีเข่าตีเข่าซ้ายตีเข่าขวาตีเข่าซ้าย กรรมการแยกออก สุดยอดมากเลย ใจได้ดีมาก
ดูใช่ไหม
ครับ
สีชมพูก็เป็นตัวอย่างในเรื่องของการรักรางวัล
ตัวอย่างในการถ่ายรูป เป็นตัวอย่างในการถ่ายรูป
ขอปิดกิจกรรมชุมนุมรอบกองไฟ ของ เยาวชน ลูกเสือวุฒิสภา รุ่นที่1นะครับ ให้ทุกคน มีความสุขมากๆครับขอบคุณทุกคนครับ
กอง ตรง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Senate Channel ด้วยนะคะ